สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการ Money Mangement แบบเบื้องต้นนะคะ ถ้าลงลึกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดนะคะให้อีกแต่ว่าอันเนี้ยอย่างเราใช้บอทนะคะเราก็ให้บอทเนี่ยทำงานไปเราแค่ตั้งค่านะ อันดับแรกนะคะก็คือมานะคะ มาในหน้าเว็บนะคะ จากนั้นก็มาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่ Membership นะคะ แล้วก็มาที่ Money Mangement นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ การทำ Money Mangement เนี่ยจะดีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ใช่ดีอย่างหนึ่งค่ะ ดีมากๆนะคะทำให้เราเนี่ยนะคะ โอกาสพอร์ตแตกยากมากนะคะ เราจะรู้นะคะว่าพอร์ตของเราเนี่ยจะทนนะคะ ทนลากได้ขนาดไหนนะคะ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะคะ ซึ่งนะคะตรงนี้นะ อันบนสุดเนี่ยคือ Money นะคะ เรามี พอร์ตเท่าไหร่นะคะ ก็คือ ทุนเท่าไหร่นะสมมุติว่าทุนของเรานะคะ สมมุติว่าทุนของเราอยู่ที่10,000เหรียญนะคะ10,000เหรียญ นะ ถ้าทำในคอมก็จะเห็นง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะ MM กี่จุด MM กี่จุดก็คือว่า เราจะนะคะมีพื้นที่ให้เขาวิ่งได้กี่จุดนะทีนี้เราก็มาดูคู่ที่เราเล่น นะคะว่าต่อวันเนี่ยนะคะเขาวิ่งประมาณเท่าไหร่อย่างทองเนี่ยนะก็ประมาณ 2,000 3,000 นะบางวันก็ 5,000 นะคะบางวันก็ 5,000 ถ้าเรา MM แค่ 3,000 จุด แล้วก็วันไหน 5,000 นะเขาลากไป 5,000 พอร์ตอาจจะเสียหายได้นะวงเล็บก็คืออาจจะพอร์ตแตกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับนักลงทุนเนี่ยที่ไม่สะดวกในการที่จะแก้พอร์ตหรือว่า ช่วยเล่นนะคะก็เราก็ตั้งค่าไว้เลยนะแล้วปล่อยให้เขาทำงานนะคะแล้วเราดูกำไรเป็นเดือนดีกว่านะมันก็จะมีบางวันได้มากบางวันได้น้อยแล้วแต่จังหวะกราฟนะคะ ก็อันนี้สมมุติว่าเรา MM 15,000 จุด อันนี้เอาแบบสบายเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทองวิ่ง 5,000 จุดเนี่ยพอร์ตเราก็ยังอยู่ นะคะ วิ่ง10,000จุดก็ยังอยู่ นะคะ ก็ แต่ปกตินะคะวันละ10,000จุดนี้ก็คือน้อยมากแทบจะไม่เห็นเลยเนาะ ก็ออกหลอตอันเนี้ยคือหลอตทั้งหมดนะคะ ก็คือรวมทุกไม้ นะคะสมมุติว่า พอร์ตเราก็คือพอร์ต 10,000 ใช่ไหมคะ แล้วเราจะ MM ไว้ 15,000 จุดเนาะ lot start นะคะสตาร์ทเท่าไหร่ สมมุติว่าเราสตาร์ท 02 นะคะ multi เท่าไหร่นะคะ multi หมายถึงตัวคูณในไม้ต่อๆไป จะให้เขาคูณทีละเท่าไหร่ นะคะ สมมุติว่าเราจะให้คูณ 1.3 นะคะ 1.3 นะคะ step นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะทีนี้เนื่องจาก step ของ 10Z เนี่ยเขามีอยู่หลาย section นะคะตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะก็คือเราคำนวณหลอดคร่าวๆนะคะว่าควรจะประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะทุกอย่างไม่มีเป๊ะค่ะในตลาดนี้ก็คือเราเอาเป็นแกนไว้นะแล้วเราก็ทำเผื่อไว้เนาะ อันนี้แล้วก็กดอัปเดต อันนี้ใส่ step 500นะหมายความว่าทุกไม้เนี่ย500เท่ากันหมด นะคะแต่ปกติเราก็จะมี section หนึ่งบางคนอาจจะใส่ step 50 section 2บางคนอาจจะใส่ step 400หรือ500มันไม่เหมือนกันเนาะ ก็แล้วแต่สูตรนะกดอัปเดต ตรงนี้นะคะนั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่าทุนนะคะ 10,000 เหรียญนะคะไม่ว่าจะเป็นเหรียญดอลลาร์หรือว่าเหรียญเซนอันนี้แล้วแต่เนาะ แล้วก็ MM ไว้ 15,000 จุด นะคะหลอดทั้งหมดต้องไม่ควรจะเกิน 0.66 นะคะ แล้วก็ lot size เริ่มต้น 0.02 multi 1.3 อาทีนี้เรามาดู นะคะหลอดรวมนะคะต้องไม่เกิน 0.66 เรามาดู sum lot ตรงนี้ นั่นแสดงว่านะคะก็จะได้อยู่ประมาณ9ไม้ นะคะอยู่ประมาณ9ไม้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะจะเผื่อไปอีกนิดนึงนะคะก็ประมาณ10ไม้ก็ได้ นะคะถ้าเกิดพร้อมเติมนะคะแต่ก็นะคะ แล้วก็ lot size เริ่มต้น 0.02 multi 1.3 อาทีนี้เรามาดู นะคะหลอดรวมนะคะต้องไม่เกิน 0.66 เรามาดู sum lot ตรงนี้ นั่นแสดงว่านะคะก็จะได้อยู่ประมาณ9ไม้ นะคะอยู่ประมาณ9ไม้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะจะเผื่อไปอีกนิดนึงนะคะก็ประมาณ10ไม้ก็ได้ นะคะถ้าเกิดพร้อมเติมนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยนะคะเอาแบบปลอดภัยนะคะก็คือ9ไม้ รวมทั้งหมด 0.64 นะคะ 0.64 นะ แล้วก็ อันเนี้ยก็คือไม้ที่ออก นะคะจนถึงไม้ที่9ตรงนี้นะ นะคะคร่าวๆนะคะคร่าวๆประมาณนี้นะเวลาเราตั้งค่าเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่รู้นะคะ ก็พอร์ต 10,000 ใส่หลอตเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกราฟลากขึ้นมาพอร์ตก็จะเสียหายบางคนก็ใส่หลอตคือพอร์ต 10,000 ใส่หลอตเริ่มต้น 0.2 เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะอันนี้เราใส่ 0.02 ใช่ไหมพอร์ต 10,000 นะบางคนไม่รู้ไงนะคะแล้วก็ไม่ได้มาคำนวณนะคะก็ไปใส่ 0.2 นะคะแล้วก็ใส่10 ไม้อะไรอย่างเงี้ยนะเวลากราฟไม่ลากเนี่ย นะก็จะได้ เก็บกำไรได้เยอะแต่เวลากราฟลากอ่ะ ก็อาจจะทำให้พอร์ตเสียหายได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ ในวงการตลาดที่มีความผันผวนสูงนะคะ การลงทุนตรงเนี้ยพอร์ตเราต้องปลอดภัย นะคะกำไรได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่พอร์ตต้องปลอดภัย นะคะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้นะอันนี้คือถือว่าเป็นพอร์ต safe นะคะพอร์ต safe ก็คือพอร์ต ออกหลอตน้อยนะปลอดภัยเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะคะแต่การลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะเราก็ต้อง บริหารจัดการนะคะบริหารจัดการแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะซิ่งเนี่ยก็ไปซิ่งอีกพอร์ตหนึ่งนะคะที่เงินที่สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้หรือซิ่งได้ เนาะโอเคในรายละเอียดลึกๆเชิงลึกนะคะเดี๋ยวเราเรียนกันอีกทีนึงอันนี้เอาคร่าวๆก่อน นะคะสำหรับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีค่ะ